بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ อยากจะให้เราได้รู้สึก ถึงการขอบคุณ รู้สึก ถึงการมีชีวิตอยู่ ถึงวินาทีนี้ เพราะเนี่ยมาที่ยิ่งใหญ่ความโปรดปรานที่มหาศาลกับเรานั้นคือ ชีวิตที่เรายังมีอยู่ ทุกลมหายใจของเรา ที่เราได้ทำหน้าที่ การเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการเป็นผู้ที่มีความยำเกรงการที่เราได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺห้าม หรือคำว่าอิตตะกุลลอฮ์ ให้เราได้มีความยำเกรงกับอัลลอฮ์นี่คือความโปรดปรานที่มากมายในชีวิตของเรา ยิ่งเราผู้ศรัทธาด้วย นี่คือเกียรติยศอันสูงส่ง เทวันนี้ผู้ศรัทธาที่เรียกว่าเป็นมุสลิม ยังมีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเราเพื่อนเรา คนข้างบ้านเราหรือคนที่เรารู้จัก เขาได้ออกจากสถานะการเป็นมุสลิมที่ดี ไปด้วยการกระทำหรือบางกรณีไปด้วยกับคำพูด ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ เขายังไม่มีการละหมาด ไม่เคยเลยในการละหมาดห้าเวลา ไม่เคยเลย ในในการละหมาดวันศุกร์ แต่เราก็รู้ว่านั่นคือเพื่อนของเรา นั่นคือลูกหลานของเรานั่นคือคนที่เขารู้จัก ไม่อยากใจสถานะสถานะที่เราเห็น คือเล่นง่ายๆภาษาพื้นๆบ้านๆมันไม่ใช่เลย กับการที่เขาชื่อมุฮัมมัดกับการที่เขาชื่ออัลมัด หรือชื่อเล่นที่ป้ามาก็ตั้งหายที่เขาก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องท้องแม่ ด้วยแม่ที่เป็นมุสลิมพ่อที่เป็นมุสลิม หรือบางฐานถึงกับแรงออกมาเพื่อนเราว่าเออ ไม่ปรือและไม่ยั้งนั้น วันศุกร์ก็ไม่ปรือและ คือด้วยความที่เชื่อมือ นั่นแหละที่ว่าการละเลยการละหมาดวันศุกร์กันสามศุกร์ติดต่อกัน หัวใจมันมืดบอดเฉยชาไปกับการที่มีความรู้สึกกับการที่จะมามายังวันศุกร์ พอการมามายังวันศุกร์หัวใจสำคัญก็คือการที่เราได้ทำหน้าที่ เป็นผู้ยำเกรงทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม ได้มาฟังคุตบะห์ได้มาประมวล การนาซีฮัตการตอกย้ำชีวิตของผู้ศรัทธากับการเป็นมุสลิมที่ดี ในแต่ละศุกร์หนึ่งสัปดาห์ถือว่าเป็นวันอีดประจำสัปดาห์ เราควรจัด ให้ทุกวันศุกร์เป็นวันที่เราอีดให้ได้ เรามีความสุขเรามีขั้นตอนการดำเนินการในชีวิตของเราประจำวันนี้เป็นพิเศษกว่าวันอื่นๆไม่ใช่เพียงแค่เราปิดร้านไม่เพียงแค่เราไม่ไปไหน เพราะป้ามาเราคุณเย้ยคุณโตคุณที่เขาบอกเรามาในวันศุกร์ก็ยึดสักวันเลยลูกเออ งานเนี่ยทำเนี่ยไปไหนผลสุดท้ายก็นอนอยู่เฉยๆที่บ้าน หรือว่าไม่ทำอะไรเลยสุเราก็ไม่ไป ก็อยากจะให้ความรู้สึกอันนี้ ที่เราให้ความสำคัญกับวันศุกร์กับการมายั่งกับการถือศีลอดกับการจ่ายซะกาตการปฏิบัติตนที่ดีในฐานะเป็นผู้ศรัทธามุสลิมที่ดี ก็อยากจะให้เราได้ขอบคุณ ที่เรายังมีสิ่งนี้อยู่ แล้วเราก็ยังห่วงใยไปยังคนรอบข้างของเรา ที่เรารู้ว่าเขาว่ามุสลิมมันแหละ แต่ด้วยวิธีปฏิบัติในแต่ละวันเนี่ย เราเองก็ไม่ใช่ เราก็ต้องทำหรือห้าวิธีการ ในการจะไปกินน้ำชาไปนั่งคุยนั่งโบกันมั้ง เพื่อว่าการโมและเราโยดสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่า เราเวลาเราลบไปหาล้อนั้นมันจะพาอะไรไปหรือแรงภาษาเพื่อนแรงภาษาคนที่เขารักกัน ในการ take care เพื่อดึงเขากลับมา บางคนเรามองว่าเออ อาจเขาอาจจะเป็นมุสลิมไหมก็ได้ด้วยพื้นฐานอะไรต่างๆมุสลิมไหมนั่นที่นี้คือเขาจะได้มีโอกาสได้มา สนใจกับคำสอนของอัลลอฮ์สนใจกับการปฏิบัติตนในรูปแบบของ มุสลิมที่ดีผู้ศรัทธา ก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เราได้ขอบคุณกับตัวเราเอง ในการขอบคุณเนี่ยเราก็จะเป็นตัวอย่างที่ดี เราดำรงไว้แบบนี้แหละ แล้วเรานำตัวเรานี่แหละ เข้าไป คลุกคลีสมาคมเราจะไม่ทิ้งเขา ในการจะให้เขานั้นอยู่อย่างมุสลิมที่สถานะจริงๆแล้วเหมือนไม่ใช่ ก็อยากจะให้เราได้ทบทวน ตัวเราเองกับ จุดตรงนี้ กับการที่เราได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามผมเชื่อพี่น้องก็คงเชื่อแล้วว่า เพื่อนเราหรือคนที่อยู่ในสังคมมุสลิมของเรา ที่ป้ามาเขาเป็นมุสลิมแต่ถามคุณแขกมาเป็นมุสลิมมาคุณแขกเป็นมุสลิม แต่เราก็ยุรู้อยู่เต็มอกว่าเล่เหมือนไม่ใช่ มันวิธีมันไม่ใช่ ก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้นั้นไปถึงพวกเขา ด้วยวิธีการที่ไม่ต้องไปหักหน้าเขาไม่ต้องไป ย่ำจุดบอดของเขา แรงไปกับจุดดีที่เขามีสื่อสารด้วยภาษารักกับเขา บางทีเขาคงไม่ชอบดอกย่าแรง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 บางคนไม่ค่อยชอบ ต้องแรงดี ต้องแรงหนวดไปบ้าง นุกไปบ้างประคอบประคองมันต้องใช้ ฮิกมะทางเวลาสถานที่คำพูดจังหวะโอกาสต่างๆมันมันคือฮิกมะ ที่เราต้องใช้ นี่คือสิ่งที่มันกำลังสาบสูญไปจากสังคมของเรานั้นคือคำว่าฮิกมะไม่ใช่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเรารวมมาเป็นนั่นล่ะ อันกุรอานซุนนะห์เปรี้ยงเปรี้ยงอย่างเดียวไม่ได้เพื่อนก็แย่ไปกันนี้หรือเราก็แล้วแต่ไม่กระรับไม่ได้ก็ช่างไม่ใช่ เรารักไง เราต้องการให้ทุกคนได้ข่าวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งเราเห็นต่างศาสนิก เราก็ยังสงสารเขาเลยว่า เขายังเชื่อ ว่าหากว่านรกมีจริงหากว่าสวรรค์มีจริงเขายังรู้เลยว่าโอกาสสวรรค์นรกก็ยังมีแต่เขายังไม่หากว่าเนี่ยเขายังไม่รู้ว่ามีจริงไหมเราก็ต้องให้ความยืนยัน ด้วยรายละเอียดด้วยวิถีชีวิตดึงเขามาเพราะเรารักที่อยากจะบอกว่าไม่ใช่เหตุผลใด ที่เรามาพูดพูดคุยคบค้าสมาคมมาแลงมาดีเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้เข้าสวรรค์ด้วยกันมันคือชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่ตายแล้วจบ หลังจากตายคือชีวิตที่ถาวรมันต้องมีก็เรียกว่าความห่วงใยอันนี้ไปถึงทุกคน นี่คือหน้าที่ของการเป็นบ่าวที่ดีเป็นตัวแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับย้ำกับตัวผมเองว่าภารกิจอันนี้เราทิ้งไม่ได้นะครับไม่ว่าเราจะมีความรู้สักนิด เหมือนว่าวันนี้นี่เราได้สะกิดใจเรื่องนี้สักนิดเราก็ไปเล่งภาษาฮิตเรานี่แหละ ให้เขาได้เรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์เรียนรู้คำสอนของอัลลอฮ์เรียนรู้การปฏิบัติแบบอิสลาม ถ้าหญิงคนรู้มาก็ต้องพยายามถ่ายทอด ไม่ใช่เอาของรู้มาไปกับคนที่เขาไม่เคยรู้พื้นฐานไม่มีนี่ก็ต้องปรับพื้นฐานของการรู้มากเนี่ยลดไปรู้น้อย เพื่ออะไรเพื่อพาเขาไปจากพื้นฐานเดิมๆพื้นฐานก็ยกพื้นฐานขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เราควรจะทำนะครับอินชาอัลลอฮ์นั่นคือประเด็นประเด็นแรกที่คุตบะห์วันนี้ฝากไว้ ประเด็นหลักที่ผมได้กรึงในอายะฮ์อัลกุรอาน นี่คือสิ่งที่ทุกคน ต้องการในโลกนี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนะอัครมะกุมอินนัลลอฮิอัตกอกุม แท้ที่จริงแล้วคนที่มีเกียรติ มีเกียรติ ที่เราอยากได้เกียรติอินนะอักรอมะกุมอินนัลลอฮ์นะเทอัลลอฮ์ อินนัลลอฮิอัตกอกุมคนที่มีความยำเกรงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเมื่อที่ผมกรึงไป ก่อนหน้านี้ ถ้าเราอยู่ในสถานะของคนที่มีความยำเกรง เราคือคนที่มีเกียรติ ที่สุดเลย ไม่จำเป็นต้องหรูหราไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายก่ายของ ไม่ต้องมีตำแหน่งที่คนก็บอกเออกันบางซ่ามึงกูไม่เล่นด้วย พออยู่ไม่เลยพออยู่ไม่มีเกียรติเพื่อนไม่ขอบ ก็เราต้องบอกกับตัวเราเอง ว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าเกียรติของเราไม่ใช่พนันเกียรติของเราคือผู้ที่มีความยำเกรงผู้ที่มีความตักวากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เรายืนยัดตัวเราเองชีวิตของเราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนั่นคือเกียรติสูงสุดของเราผู้ศรัทธาเลย ก็อยากให้เราได้ย้ำเรื่องนี้ บอกกับตัวเองเพราะบางทีเราก็เศร้าใจเหมือนกันปรำเหลวปรำลาวกะเบียก็ไม่พออยู่ปะนั้นรถก็ไม่มันที่ใช้อยู่ปะนั้นแหละ ที่แบ่งปันก็ไม่มี บางทีก็เมียว่ามั่งลูกต้องการเบียมั่งมันถอดชีวิตมันท้อแท้ทั้งทั้งที่เราก็มีอีมานแข็งนั่นแหละ แต่พอด้วยวันเวลาด้วยจังหวะโอกาสในชีวิตหรือสิ่งที่เราประสบพบเจอในแต่ละวัน มันทำให้เราลืมสถานะของการ ที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่าเกียรติมันอยู่ที่เราฉะนั้นเราต้องย้ำกับตัวเราเองและการดำเนินชีวิตไปในกรอบนี้ เพื่ออะไรเพื่อเป็นเกราะป้องกันเป็นภูมิคุ้มกันให้กับอีกทุกๆคนที่เป็นผู้ศรัทธามุสลิมนี่แหละ เขาไม่สอบชอบบางท่าเดี๋ยวมีความจำเป็นกับอัลลอฮ์เขามองว่าคุณแข็งกูไม่ กูไม่โอเคอ่ะมึงได้เลยมึงแข็งนะ มึงตามอัลลอฮ์ มึงเป็นอยู่คุณทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ของที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ทำเพื่อนก็บอกว่าแข็งเพื่อนเขาไม่ขอบ เดี๋ยวก็ไปยอมรับคนที่เขาอู้ พอมีตำแหน่งพอมีเบียร์พอมีอะไรดีๆรู้ๆเสื้อผ้าดีๆต่างๆเนี่ยพวกคุณพนันภูมิฐานเลยมันน่าขอบเลยถึงได้ รับได้ยัดได้ สังคมมุสลิมของเราก็เป็นขนาดพอสังคมต่างศาสนิกก็ยิ่งนักเข้าไปเลยถึงเราเอาตัวอย่างสังคมอื่น สังคมต่างศาสนิก สังคมที่เขาเห็นความสวยงาม ของความหล่อของความเป็นซุปเปอร์สตาร์ของความสวยของความร้อยในการใช้ชีวิต มันต้องมีของแบรนด์เนมมันต้องไปเที่ยวห้างมันต้องขึ้นเมืองมันต้องไปนั่นไปนี่มันสบายใจมันมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็เขาก็ยกเกียรติคนเหล่านี้ ก็อยากจะให้เราได้ยกเกียรติตัวเราเอง ด้วยอายะนี้แหละเข้าใจง่ายๆไม่ต้องไปตับซีดให้มันให้มันลึกซึ้ง เข้าใจว่าคนที่มีเกียรติณที่อัลลอฮ์ ถ้าเรามีเกียรติณที่อัลลอฮ์ก็เพียงพอเลยเพราะอัลลอฮ์เป็นคนให้เรา ให้ปัจจัยยังชีพไม่ใช่เบี้ยอย่างเดียวทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การเป็นอยู่ความสุขที่เรามีในแต่ละช่วงเวลา มันคือมันคือเกียรติและมันคือเพียงพอเลยนะที่อัลลอฮ์ ถ้าเรายืนยัดได้พันนี้ อย่างเอิน ที่มันรุ่มราวรอบเรา มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ แล้วเราก็ต้องนำเสนอ ให้กับคนอื่นเขาได้เข้าใจ ว่าน้องเออ บังเออป้าว่าเออน้องสาวเออพี่สาวเออมาว่าเออ เกียรติที่แท้จริงนั้น หน้าที่อัลลอฮ์คนที่มีความยำเกรงเรามาสร้างความยำเกรงสร้างความสุขกับการที่เราได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามมันเราพยายามหลีกห่างพยายามละทิ้ง แล้วเราจะอยู่ในสนามของผู้ที่ อัลลอฮ์รัก เกียรติ ที่สูงส่งณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราจะไม่ให้ขา อีกต่อไปว่าเกียรติที่มนุษย์พยายามที่จะ ประดับประดา พยายามหาข้าวตัวพยายามทวินหา พยายามนับสุด ชีวิตสุดความพยายามสุดความต้องการให้ได้มาทุกๆอย่างที่สังคมเขารู้สึกว่าดีนั่นคือเกียรติ เราก็พยายามเพลาลงและก็ลบมาหาเกียรติที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการที่เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่มีความยำเกรงนั่นเองและก็สุดท้ายคุตบะห์ในวันนี้ ก็อยากจะฝากสิ่งเล็กๆที่เรามองข้าม อายะนี้เป็นการบอกว่า โดยปกติ หญิงมุสลิมเรานี่เขาบอกเลย งานเล็กๆไม่เอา อะไรที่ได้เบี้ยบาทสองบาทไม่เอาต้องเอาแบบเป็นกอบเป็นกำด้วยวินันนอนดีว่า อยู่เปล่าๆดีว่าอย่าไปทำดีว่าเชื่อดีว่าจิตอาสาไม่ต้องเร่งถึง การทำเพื่อสังคมที่ว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันไม่แหละยิ่งถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะ วิธีของโลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนไป แล้วหลักการของศาสนา การรับรู้พันนันพันนันและและบางที่ไม่ค่อยรับรู้ไม่ค่อยใส่ใจเสียด้วยซ้ำ ก็อยากให้เราใส่ใจสักนิดว่างานเล็กๆมันยิ่งใหญ่หนาที่อัลลอฮ์ได้ ท่านนบีได้บอกว่าเรือวะฮิบบุลอามานอิลัลลอฮ์อัตวามุฮาวะอินนะกัล อัลลอฮ์รัก การงานที่อัลลอฮ์รักวะฮิบบุลอามานอิลัลลอฮ์นะที่อัลลอฮ์ แม้ว่าการงานนะที่อัลลอฮ์นะการงานที่ดีนะที่อัลลอฮ์นะเป็นสิ่งที่ดีแม้ว่าฮิตเดียว แต่ว่าทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นั่นคือการงานที่อัลลอฮ์รัก อ่ะถ้าถามมนุษย์ว่าการงานที่มนุษย์เขาชอบมันหรือล่ะโอ้ต้องรับราชการแหละต้องสี่สิบเอ็ดสิบสอง อ่ะต้องเป็นรูปตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี อ่า ต้องเป็น คนที่ว่าดาราซุปเปอร์สตาร์ ต้องเป็นนักบอลชั้นแนวหน้า เพื่อนเขาก็เรียกว่าเขายอมรับ นะครับอุฮิบบุลอามานอิลัลลอฮ์อัตวามุฮาวะอินนะกอลลาอยากให้เราพบ ว่าการงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เหมือนใครก็เหมือนคนที่เขาวาดฝัน แต่ว่างานเล็กนี่แหละ แต่เราทำอย่างต่อเนื่องหวังไรหวังให้อัลลอฮ์รักเพียงพอแล้วมนุษย์คงไม่รักหรอกงานเล็กๆนี่คือปกติถ้าเรารู้แล้วแน่นอนงานเอียดเอียดงานเล็กๆงานปนี้ก็เรียกว่า พื้นๆต่ำ ในสายตามนุษย์แต่สายตาของอัลลอฮ์ถ้าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออัลลอฮ์เป็นกิจการงานที่ดีนะที่อัลลอฮ์ ทำ เนี่ยก็ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอทำอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์และคุณภาพนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำด้วยคุณภาพด้วยการเรียนรู้ ให้มันต่อเนื่องผลสัมฤทธิ์มันจะเกิดขึ้น สุดท้ายมันนอกเหนือจากสิ่งที่หะดีษนี้ได้กล่าวไว้ เราเนี่ยมักจะชอบงานน้อย จบงานแล้วเออกระเริกงานน้อยปีละครั้ง ปีละสองหนหรืองานน้อยร้อยนะแต่ผลสุดท้ายทำที่ผลที่ผลมันก็ได้ขนาดแหละแรงภาษาสำนวนภาษาไทยคือผักชีโรยหน้านี่คือสุดยอด แต่ว่าหลักการของศาสนา ความชอบหน้าที่อัลลอฮ์ความรักหน้าที่อัลลอฮ์มันไม่ใช่ งานเล็กๆนี่แหละ ก็อยากให้เราได้ฝากไว้แต่ไม่ใช่ว่างานเย้ยเราไม่ทำไม่ใช่ งานเย้ยก็เราทำแต่ให้ทำด้วยความที่ว่า สม่ำเสมอนั่นเองไม่ใช่งานเย้ยทำทีเดียวผลก็มาทำผลผลก็เรียก ทำเอาหน้าทำเอาการทำเอาอะไรก็แล้วแต่ผลประโยชน์อะไรต่างๆมันคือพนัน เลยสถานะของหะดีษเนี่ยมันจะกล่าวถึงงานเล็กๆมัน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 เป็นการเบี่ยงเบียนเบ ให้รู้ว่าการที่ไม่ให้คุณค่ากับงานเล็กๆมันไม่ได้ มันต้องให้คุณค่าเลยว่าสถานะของความรักหน้าที่อัลลอฮ์ ก็คือการทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองก็ฝากไว้ พี่น้องหลายคน ว่าฉันเนี่ยทำงานไม่ใหญ่ไม่ได้ใหญ่โต งานก็เล็กๆงานที่ดีหุยๆแต่ขอให้เราได้เข้าสถานะนี้ ด้วยการที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์ทำอย่างสม่ำเสมอทำอย่างต่อเนื่อง อินชาอัลลอฮ์เราจะเป็นที่รักของอัลลอฮ์และก็เป็นคนที่มีเกียรติหน้าที่อัลลอฮ์ทางในอัลกุรอานที่ได้หยิบยกมาทางในบทหะดีษนี้ด้วยอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม